นิทานเรื่อง คนตกปลา เฮ้ย ปลาไปไหนกันหมดนะเนี่ย ทำไมไม่กินเบ็ดเลยอ่ะ ชักง่วงแล้วแฮะ ลมเย็นชะมัด น่านอนจังเลย
ดูมันทำดูมันทำ เจ้าเปียกทำอะไรน่ะฮะ
อะ ฮ่าฮ่าก็มันง่วงนะครับลุงเบิร์ตครับ ก็นึกว่าจะไม่มีใครผ่านมาแถวนี้ซะอีกแฮ่
แล้ววันนี้ได้ปลากี่ตัวแล้วล่ะเจ้าเปียก
ลุงเบิร์ตครับ วันนี้ปลามันไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วเจ้าใช้เหยื่ออะไรตกปลาล่ะ
อ๋อ ก็นี่ครับไส้เดือนนะครับ
ไส้เดือนเหรอ ปลาสมัยนี้มันไม่กินกันหรอก นี่ไงของฉันนี่ ของนอกเชียวนะจะบอกให้ คอยดูฝีมือการตกปลาของฉันนะเจ้าเปียก คอยดูดีๆล่ะ
โห ลุงเบิร์ตครับ แต่นั่นมันไม่มีเหยื่อนี่นา ลุงเมาอ้าเปล่า หรือไม่ก็นอนไม่พอแง่ๆเลย
คอยดูแล้วกัน แล้วจะได้เห็นฝีมือฉัน เฮ้ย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 โอ้โหท่าทางแกตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยอึ๊บอึ๊บเอ้ย สมัยนี้ใครๆเขาก็นิยมของนอก ปลามันก็ชอบของนอกเหมือนกันแหละ
อะอะปลากินเบ็ดแล้วครับน้องๆ เป็นไปได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ตวัดเบ็ดก่อน ยาฮู
ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยนะ วันนี้จำพี่รูปหล่อปล่อยหนูไปเถอะนะ หนูยังเด็กอยู่เลย หนูเพิ่งอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งเอง ถ้าพี่ปล่อยหนูไป หนูจะไปชวนพี่พี่โมปลายให้มากินเบ็ดพี่ เอาไหมเอาไหมตกลงนะ
เออ น่าสนใจแฮะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ถ้าปล่อยไปแล้วเธอก็ไม่กลับมา ฉันก็อดอะเดะ แล้วจะเอาปลาที่ไหนไปอวดลุงเบิร์ตเขาล่ะ สัพเพสัตตาอเวลาโหตุ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ไม่ควรหวังน้ำบ่อหน้า เพราะเราอาจจะไม่ได้อะไรเลย